อันนี้เป็นแคน แคน A นะพี่น้องแคน A นะครับ แคน A นี่สิได้ง่ายสำหรับ อ่าสำหรับผู้คนที่ อ่า ฝึกเป่าแคนหรือว่าหัดเป่าแคนเนาะ หัดเป่าแคนฝึกเป่าแคน แคน เอ ไมเนอร์ อันนี้สิเป่าให้พี่น้องเขาได้ฟัง ทางสอยสุดสะแนนเอิ้น คือเวลาเราสิเป่า สิเป่าไล่สอยมันเป็นจั่งใดกล่องคือเป็นสีเงียงๆเดี๋ยวเด้อ เป็นบ่ค่อยอันปานใด อ่ะ การเป่าแคน การเป่าแคน ตรงบ่คือจั่งสีเงียงๆอยู่เดี๋ยว ยังบ่ทันได้องศา อ้าวอึ๊บ น่าจะเข้าได้ได้การแล้วได้การ <coughs> การเป่าแคนไล่สอย ก็ต้องปิดหูนะพี่น้องปิดหูแคน รูแคนด้าน ด้านซ้ายมือคนเป่านะครับเด้อด้านซ้ายมือคนเป่า อ่ะปิดนิ้วก้อยเนาะ นิ้วก้อย เพิ่นเรียกว่าลูกจัง แล้วก็ติดตามด้วยนิ้ว นิ้วนางลูกที่หกนะครับ เป็นลูกคู่เพิ่นเพิ่นเอิ้นว่าลูกคู่ เนาะด้านขวา อ่าลูกที่สามนะครับลูกที่สามนับมาเป็นนิ้วโป้งหนึ่งสองสาม เพิ่นเอิ้นว่าคู่สอยเพิ่นเอิ้นว่าคู่สอย อันนี้ background แล้วก็ ติดลูกคู่เข้าไป คู่สอย มันก็ต้องมีการเกริ่นเนาะการเกริ่นเป่าแคนไล่สอย อ่าแต่ว่าบาง อาจารย์ก็สิขึ้นบ่คือกันเนาะครับ อันนี้ก็บ่พันว่ากันเอาตาม ถนัดไผถนัดเพิ่นเพิ่นว่าเนาะ แต่ละครูบาอาจารย์ก็สิบ่คือกันแต่อันนี้เป็นแนวเป็นแนวเป็นสูตรของบ่าวอีสานเนาะครับลองฟังเบิ่งอ่ะในการเกริ่นนะครับ นี่คือการเกริ่นนะครับเกริ่น ตาลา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 ตาตาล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 า อันนี้แค่เป็นแนวทางนิดหน่อยเนาะแต่ว่าเวลาเราเป่าไปอีหลีกะ มันก็สิลูกพันลูกเกี่ยวมันก็บางทีก็จะอาจจะติดแต่แต่หลายอาจจะน้อยอาจจะหลายเนี่ยก็บ่เท่ากันนะพี่น้องแล้วแต่เพิ่นนั้นว่าเป่า เป่าไปตามตามจินตนาการตามตามใจเฮาเฮาเฮาพาไปเพิ่นว่าเนาะ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ อันนี้ก็สิหลายขึ้นมาแน่เนาะ ตาลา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 ตาตาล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 า แต่ว่าก็สิอยู่ในประมาณนี้นะครับอยู่ในประมาณนี้ อันนี้คือเกินเกินเกินแล้วก็มาลงจังเป็นว่าเรื่องลงจังเนาะ คือเกิน หลังหลังจากเฮาเกินแล้วบัดนี้ก็สิเป็นเป็น intro เนาะ intro intro ก็คือก่อน ก่อนเฮาสิย้ายก่อนเฮาสิย้ายก่อนเฮาสิพันไปเนาะก่อนเฮาสิอ่า ไปของลายของเพิ่นเนาะว่าง่ายๆซะไปเนาะพี่น้องมันอ่าหลังสมมุติว่าเฮาเกินมาเนาะ แล้วก็ตะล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 ะก็เรียกว่าลูกโลย นี่คือลูกโลยเนาะตะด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 ะตะตะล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 ะ ตอนนี้เฮาบ่ได้บ่ได้สอนว่ามันถือ ถือซ่อนถือล่าถือมีเฮาก็บ่ได้ว่านะพี่น้องเอาเอาบันไดเสียงว่านะครับเอาบันไดเสียงว่าซะก่อน ตาลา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 ตาตาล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 าเนาะบัดนี้ก็จะเป็น intro นี่คือ intro นะครับแต่แต่ละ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 แต่ละละละนั่นแหละแต่ละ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 แต่ละละ นี่คือ intro เพิ่นเอิ้นว่า intro เฮาสิเอาจักเทื่อสองเทื่อสามเทื่อก็ได้เนาะ นี่ลบไปลบมาลบมาลบมาลบไปอย่างนี้เนาะ แต่ละแต่แลนแต่แลนแต่แลนแต่ละแลนแต่แลนแต่ละแลนแต่แลนแต่ละแลนแต่แลนแต่ลีแลนต่อยแลนแต่ลีต่อยแลนแต่ละละลีต่อยแลนแต่ อ่ะเกี่ยวไปงูมาเกี่ยวไปมาอยู่นี่ในตอนนี้เพิ่นเอิ้นว่า เป็นไล่ซอยไล่ซอยอ่าเสมอภาคซะก่อนเนาะจังเฮาจังคอยไล่ขึ้นไปอ่าในไล่ ละแม่นว่าเด้อนางพ่อข้าวแล้วสิย้ายก่อนลำต่อเฮาก็จังว่าไปอีกเทื่อหนึ่งนะครับ นี่จะเกี่ยวไปเกี่ยวไปก็มางอมาเกี่ยวไปนี่นะเนาะอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าลาย ลายสุดสะแนน อยู่ในระดับระดับกลางๆเนาะ หลังจากนั้นเฮาถ้าเฮาคล่องเฮาหยังไปแล้วเฮาก็จังคอย พันขึ้นไปเกี่ยวแล้วก็เหนียวลงมาหยังประมาณนี้ แล้วก็ใส่ ใส่เพิ่นท่อนท่อนท่อนเพิ่นล่ำเนาะว่าไงท่อนฮุกก็ว่าได้เนาะพี่น้องท่อนฮุกท่อนล่ำ ตันดันตะระเรระเรเลนตะละละละตันดันตะระเรเรเลนตาเตเดนเดนเตาเลนเตาเลนเตา นี่เฮาเฮาเว้าเว้าเป็นภาษาเอาเสียงเป็นพื้นฐานเนาะบ่ทันได้ว่าตัวโน้ต ตัวลาตัวซ่อนตัวมีหยังก็บ่ทันได้ว่าเนาะพี่น้องเอาเป็นสำเนียงซะก่อนนี่คือก่อนตอนสิย้ายเพิ่นเอิ้นท่อนฮุกก็ว่าได้เนาะ ประมาณนี้เนาะ ตันตันตาดาดาดาเลนเลนตะละละตันตันตาดาดาเลนเลนตะลันตะเลนเลนตะเลเลนตะเลนตะโอเลนเลนเตาเลนเตาเลนตะเลตะเลตะเลตะตะเลนเลนเตา ประมาณนี้เนาะ ถ้าผู้ใดล่ำเป็นแห่งเป่าง่ายเด้พี่น้อง เฮาก็เป่าไปตาม เพิ่นว่าเป่าไปตามสำเนียงขอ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 งล่ำเนาะเป่าไปตามสำเนียงล่ำมันสิง่ายเนาะนี่คือบอกไงว่าคือการ การเป่าแคนทางสอย สอยสุดสะแนนหยังก็ว่าไปเนาะแต่ว่าเว้าพื้นลาย ลายแคนนี่ มันสิบ่ได้ยึดแบบ เป๊ะๆๆพื้นฐานของแต่ละแต่ละหมอแคนนะพี่น้องไปเพิ่นเอิ้นว่า ไปตามเอกลักษณ์ของไผของเพิ่นอยู่เนาะคือจังบ่าวอีสานก็ไปตามเอกลักษณ์ของบ่าวอีสานแต่ว่ากะสำเนียงมันก็เพิ่นเอิ้นว่าลายสอยสุดสะแนนอันเดียวกันแต่ว่าเวลาเราเป่า ใหญ่หยังมันสิบ่คือกันเนาะ อาฉะนั้นแหละเพิ่นจึงบอกว่า เรียนคนละคู่ จีปูคนละวาด แต่ว่าก็อ่านหนังสืออ่านหนังสือหน้าเดียวกันอยู่เนาะ อันนี้แฟนๆว่า เอฟ ซี หรือว่าลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าลูกเต้าเหล่าหลานก็คงสิเข้าใจเนาะ <laughs> บัดที่นี่การเป่าแคนบัดนี้ บัดนี้เพิ่นเอิ้นว่า ความสามารถเฉพาะตัวของไผของเพิ่นนี่มันก็สิเกิดขึ้นมาเองเด้พี่น้องเกิดขึ้นมาเองใน ในจินตนาการหรือว่าในความ หยังเพิ่นเอิ้นว่ามันสิเกิดเกิดขึ้นมาเองของไผของเพิ่นเนาะเวลาเฮาลูกเล่นอาจจะเป็นลูกเล่นเอ่ย อ่าการเป่าการใส่ลมการใส่ลมใส่ลิ้นแล้วก็การอ่า balance ของการเป่าไปมาเนาะ มันก็สิสัมพันธ์กันไปหมดเนาะ แต่ว่าหลักการที่เน้นๆที่แน่ๆก็คือเวลาเฮาเป่านี่ พยายามเป่าให้มันเป็นก้อนออกมาเป่าแคน ยังประมาณนี้นะเนาะคันเฮาเป่า ซื่อนี่มันเพิ่นว่าเสียงแคนสิบ่แน่น อันนี้เว้าให้ เหล่าบรรดา เอฟ ซี ลูกศิษย์ลูกหาผู้เพิ่นบ่ทันได้เป็นได้ฮู้เนาะ <laughs> ผู้เพิ่นเป็นแล้วเพิ่นเฮ็ดไปได้เบิดละเนาะเหล่าบรรดาหมอหมอเราหมอแคนทั้งหลายนะครับผมเนาะ อันนี้คือการเป่าแคนทั้งสอย ให้ให้ติดเนี่ยการติดแคนทั้งสอยให้ติดนิ้วก้อยเนาะนิ้วก้อย ด้านซ้ายคนเป่านี่พี่น้องที่ว่ากล่องมันกลับมามันจะเป็นด้านขวา <laughs> เนาะเป็นด้านซ้ายนะครับอันนี้ลูกพุทธเอิ้นลูกจัง ลูกจังลูกแบ็กกราวด์ แล้วก็ลูกคู่ เนาะ อันนี้ก็ลูกคู่สอย นี่มันมีคู่อยู่ อันนี้ถ้าสิเว้าในลักษณะของ คีย์สากลออกถ้ามันจะเป็นทาง เมเจอร์เนาะสิออกมาทางเป็นทางเมเจอร์มันบ่แม่นทางไมเนอร์ ทางไมเนอร์ก็จะเป็นทางยาวว่าซั่นเนาะพี่น้องทางยาวทางทางลายใหญ่เพิ่นเอิ้นว่าลายใหญ่อันนี้เป็นลายสอยลายสอยว่ามันสิสอยโปซ้าย สอย ใหญ่สอยสุดสะแนน อ่าสอยติดสูตรนี่มันสิเป็นทางออกมาเมเจอร์นิดนึงเพิ่นว่าอ่าในในในของการเอิ้นของ อ่าคีย์สากลเสียงสากลนะเพิ่นว่าเนาะ นี่ง่ายๆหลักการง่ายๆนะพี่น้องบัดที่นี่ การเป่าแคนเนี่ย คันเฮาใจมักนะพี่น้องใจมักนี่มันสิเป็นเนาะใจมักหนึ่งมีใจมัก สองฝึกฝนสามฟังพยายามฟังแล้วก็ ที่จริงเวลาเป็นแล้วอีหลีนี่มันสิไปตามจินตนาการของคนสิเป่าเด้พี่น้องบ่ได้ไปตามครูบาอาจารย์มันสอนไว้เนาะสอนไว้นี่เป็นพื้นฐานเป็นบรรทัดฐานไว้ซะก่อนเนาะแต่เวลาเฮาเป่าไปอีหลีนี่มันมันสิไอเดียมันสิออกมาเองการการย้ายการย้ายลูก อ่าสำเนียงของแคนมันสิไปตามจินตนาการเวลาเฮาเป่าเนาะแต่ละคนที่เพิ่นเป็นไปแล้วมันสิไปในลักษณะนั้นเนาะแต่ว่าโอ้ ยามยามเป็นแล้วเป่าไปทางใดก็ได้เด้อันอาจารย์ว่าเพิ่นนะก็แม่นเนาะเพราะว่าเฮาเป่าไปตามใจตามใจสั่ง ตามสำเนียงสำเนียงมันก็สิเข้าคู่ของเพิ่นเนาะ อ่าเกี่ยวหรือว่าสสลับลำวงอิหยังประมาณนี้เนาะสลับลำวงในลายสอยมันก็สิมีเนาะฟังฟังสลับลำวง สิประมาณนี้นะครับสิประมาณนี้เนาะ เตาตาเดเดเดตะแลนตะแลนตะเดเดแลนตะเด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 แลนตะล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 ะ ตันตันตะเดแลนตะแลน ตันตะตะเดเดแลนตะตะเดตันตะเดเดตะแลนตะ อันนี้ลูกเล่นแล้วแต่เขาสิไปนะลูกเล่นเพราะว่า มันเป็นซับเพิ่นเอิ้นซับลำวงอันนี้คือการเป่าลายสุดสะแนน ลายสุดสะแนนพื้นฐานก็มีซับลำวงแน่มีท่อนฮุก ท่อนฮุกแล้วแม่นว่า เด้อนายใหญ่ก่อนหล่องเอ้ยก่อนลำพาวา ตาแลนแตนแต่แลนแต่แลนแต่แลนแต่อหย่างประมาณนี้เนาะ เอามื้อนี้ก็มาแนะนำเสียงแคน อ่าเปลี่ยนบรรยากาศออกจากห้องสตูมาเอาน้ำหิมหัวหิมสวน <laughs> นะพี่น้อง นี่ก็คือต้นหมากชมพู่ชมพู่ใบสารปลูกไว้เนาะเป็นเป็นพันธุ์ อ่าทับทิมจันทร์กำลังออกมาออกผลก็จะได้กินเนี่ยแหละล่ะเนาะยาม ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นมาเรียนเป่าแคนปานหยังก็จะได้เก็บสู่กินเสียงแคนก็สิหวานคือหมากชมพู่เพิ่นว่า <laughs> พี่น้องเนาะ อ่าพ้อกันมื้อละลายเนาะพ้อกันมื้อละลายมื้อละลายคันเอาหลายก็บ่ได้เดี๋ยวมันสิ มันสิหลงสิลืมมันว่าเอามื้อละซ้ำนี่ซะก่อนนะพี่น้องเนาะ อืมเฮาก็เป่าไปแล้วก็มาทวนทวนแล้วก็เป่าอันนี้ สอนในลักษณะแบบจำง่ายๆสอนโน้ตเพิ่นเอิ้นโน้ต โน้ตแคนโน้ตของแคนโน้ตของโบราณนะครับเนาะสอนในโน้ตของโบราณให้จำกันได้ง่ายๆอันนี้เป็นแคน เอ ไมเนอร์ เนาะแคน เอ ไมเนอร์ นี่มันสิเวลาเฮา เอาไป เอาเอาใส่กันกับตัวโน้ตมันก็สิเข้ากันง่ายคำว่า คือจังลูกจังลูกโดเนี่ย ลูกโดนมันถือนี่ถือถือลูกล่าบ่เพิ่นว่าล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 าเนาะอืมไปแว่ไปแล้วว่าแต่แต่แต่ว่าคันเป็นแคนแคนเต่าอื่นบัดนี้เนาะเป็นแคนเต่า เอ่อ G minor จังซี่เนาะ G minor เวลาเฮาเสียงมันก็สิคนไปคนละเสียงได้บัดนี้ บัดใดเสียงมันสิบ่เข้ากับอันนั้นฉะนั้นแล้วเพิ่นว่าจัง เวลาสอนจริงๆก็เอา เอ ไมเนอร์ มาสอนนะพี่น้องเอา เอ ไมเนอร์ มาสอน แล้วบัดนี้มี เอฟ ซี เพิ่น เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาจาก จากพุ่นละเนาะจากหยังแคลิฟอร์เนียแคลิฟอร์เนียหยังพุ่นล่ะ เพิ่นอยากฟังอ่าการเป่า อ่าภาพเป่าในหน้าว่าซั่นว่าอันเป่าเสลำลำขอนแก่นเพิ่นว่า เป่าเสลำขอนแก่นนี่มัน อ่าถ้าเป็นถ้าเป็นผู้ชายเนาะผู้ชายคันเสียงสูงเนี่ยก็จะเป็น D minor เนาะก็ประมาณนี้ สิบนิ้วยกเด้อใส่เก่า ถวายบาทเนื้อเสียน ขอกราบเรียนคนฟังที่นั่งดูณวันนี้ ประมาณนี้ <laughs> เอาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าให้ให้เสียงพอดีอีหลีก็จะเป็น เป็นเสียง C minor เนาะ C minor อันนี้มันจะสูงเกินไปเนาะสูงเกินไปนี่จะออกในลักษณะลำลำเดินกาฬสินธุ์เนาะ ที่นี่เวลาเกินลำเดินกาฬสินธุ์เกินบ่คือกันเด้พี่น้องแล้วแต่สิเกินไปแล้วว่าคล้ายๆลำ อุบลอหย่างประมาณเนาะ มาบัดนี้ ก้าวถึงบาขั้นเท้าสิเดินไพ่นกกลางป่า <laughs> ประมาณนี้แหละเนาะอันนี้เพิ่นว่าลำออกในทำนองกาฬสินธุ์หรือว่าทำนองสารคาม เนาะแต่ว่าบ่าวอีสานก็ลำพอกระเทินนะว่าเนาะเป็นเป็นเป็นลำพอกระเทิน <laughs> บ่ฟันว่ากันนะพี่น้องครับผมอ่ะ มื้อนี้ก็มาเพิ่นเอิ้นว่ามาอภินันทนาการเนาะแนะนำเสียงแคน ให้เหล่าบรรดาลูกศิษย์ลูกหาหรือว่า เอฟ ซี ผู้เพิ่นมักเสียงพิณเสียงแคนฟังอยากเอาไปศึกษาอยากไปทดลองเป่า เนาะหรือว่าไปฟังเล่นๆเนาะพี่น้องกาบนี่ล่ะ แวะเข้ามาทางช่องบ่าวอีสานพิณแคน พี่น้องเฮากะสิได้เบิ่งเพิ่นเอิ้นว่าที่นี่เป็นศูนย์ศูนย์รวมมรดกมูลมังอีสานบ้านเฮาเสียงพิณเสียงแคนเสียงโหวดเสียงปีโป่งล่าง หรือว่าหมอลองหมอลำรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นเก่ารุ่นใหม่เนาะโฮมกันอยู่นี่พี่น้องให้ความม่วนซื่นสร้างสรรค์สืบสานต่อยอดเพิ่นว่าเนาะครับผมอ่าฉะนั้นแล้วบ่าวอีสานก็ขอขอบพระคุณสำหรับแฟนรายการเฮา เอฟ ซี ทุกท่าน แล้วก็ทุกทุกหม่องทุกหม่องบอนเนาะที่เพิ่นกำลัง ติดตามบ่าวอีสาน เอิ้นว่าอย่างอุ่นหนาฝาคั่งนะพี่น้องก็ขอบคุณหลายแล้วกันเนาะเพราะว่าช่วงนี้ อ่ารู้สึกว่า อ่าทางช่องบ่าวอีสานพิณแคนนี่กำลัง บอกง่ายว่าแฟนมันกำลังให้แฟนเพิ่นเพิ่นกำลังให้กำลังแรงใจมาอย่างล้นหลามแล้วบ่ว่าสิใน อ่า ฟ้าเมืองไทยหรือว่าทุกๆอ่าทั่วไปอหย่างเพิ่นเอิ้นว่าทั่วโลกโซเชียลมีเดียเนาะ ประเทศนอกประเทศในหรือว่าเป็นเยอรมันอังกฤษ เกาหลี อ่าสหรัฐอเมริกา อ่าเวียดนาม อ่ากัมพูชาอู้หลายหลายหม่องอยู่พี่น้องหลายหม่อง อ่าซาบ่าวอีสานอ่านเขาไปจ่อเบิ่งในอ่าหยังเพิ่นว่า อ่าผู้ชมหยังประมาณนี้เพิ่นสิขึ้นตามเส้นว่าเท่านั้นเปอร์เซ็นต์เท่านี้เปอร์เซ็นต์ในทาง YouTube แต่ว่าก็ถือว่าบ่าวอีสานก็กำลังเป็นที่รู้จักของ เอฟ ซี ทั้งหลายเนาะพี่น้องก็ขอขอบคุณ เป็นอย่างสูงก็แล้วกันเนาะที่เพิ่นมีความเมตตาอารีซอยผลักดัน ซอยผลักดันซอยเป็นกำลังแรงใจในการสร้าง อ่าคลิปวิดีโอในการอ่า หยังเพิ่นเอิ้นว่าสาระบันเทิงให้พี่น้องเราได้ฟังกันเนาะบ่ว่าสิเป็นอยู่ทางกำต่างจังหวัด เนาะอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ใต้อยู่เหนืออยู่กทมเหตุการณ์ในงานอยู่ก็อยากฟังเสียงพิณแคนบ้านเฮาคือฮอดบ้านจังซี่เนาะพี่น้องก็ อ่าคลิกเข้ามาที่ห้อง อ่า YouTube บ่าวอีสานพิณแคนเนาะหรือว่าอยู่ในต่างแดนไปหาเงินต่างแดนขุดทองหยังก็ว่าไปเนาะทางกำเยอรมันอเมริกาสหรัฐเนี่ยคือฮอดบ้านแห้งหลายเพิ่นว่าอยากฟังเสียงแคนพอได้มีแฮงอ่าทางใจนี่ก็เฮาก็คลิกเข้ามาเนาะ YouTube บ่าวอีสานพิณแคนพี่น้องเฮาก็จะได้ฟังเสียงพิณแคนนะส่งฝากถึงพ่อถึงแม่ถึงพี่ถึงน้องเฮานะครับ เสียงแคนแห่งแดนอีสานเพิ่นว่าเสียงแคนนี่เปรียบเสมือน อ่าน้ำทิพย์ชโลมใจหยังเพิ่นก็ว่าไปเนาะเพิ่นเสียงแคนจากแดนสวรรค์ว่าซั่นว่า <laughs> เนาะพี่น้องเป็นเป็นเสียงสวรรค์เป็นเสียงพระอินทร์เด้พี่น้องมันมีมีนิทานมาอยู่ดอกเนาะ เอาเดี๋ยวท้ายๆรายการก็อยากเว้าหลายแหน่จักหน่อยเนาะก็บ่พันว่ากันนะพี่น้องเว้าโน้หัวม่วนเพิ่นว่า ส่งกำลังแรงใจให้กันและกันส่งความคิดถึงถึงกันและกัน บ่าวอีสานก็ภูมิใจภูมิใจหลายที่แฟนรายการเฮาเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาหลายเนาะพี่น้องครับผม ก็ กำลังเพิ่นเอิ้นว่ากำลัง จะเติบโตเป็นบ้านหลังใหญ่ในโซเชียลมีเดีย เนาะก็ถือว่าบ่าวอีสานเป็นคนของอ่าแฟนๆ เอฟ ซี นะครับก็ขอฝาก เนาะขอฝากอ่าทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างสรรค์บันเทิงไว้กับพี่น้องเฮาเนาะจะได้กะ มองใดผิดตกอภัยเว้าลางเทื่อมันอาจจะพลาดพลั้งไปกะขอกราบอภัยในกันแล้วกันเนาะบ่พันว่ากันนะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นการเว้านัวหัวม่วนเนาะบางทีมันก็เว้าไปมามันมันมันลวงมันเลยสิกะบ่พันว่ากัน <laughs> ขอโทษขออภัยกันแล้วกันเนาะ จังได๋กะ ฝากไว้เนาะบ่าวอีสานพิณแคน พี่น้องเฮาอยากฟังหยังกะคลิกเข้ามาเอ้า ช่วงนี้ก็คงสิเป็นท้ายรายการนะพี่น้องก็สมมาพอควรเพราะว่าแดดร้อนแหน่จักหน่อยแล้ว <laughs> อยู่ใน ห่มอ่า ชมพู่สตูดิโอมื้อนี้เอาทั้งหน้าเอาทั้งหน้าห้องเนาะ ทางนี้ก็จะเป็น ต้นมะม่วงไปปลูกมะม่วงไว้ปลูกริมหัวยามมื้อเช้ามาก็รอออกกำลังกายหดหมอหดสวน บ่าวอีสานก็เฮ็ดไปซะละเนาะเพื่อเพื่อความสุขเพื่อความหยังเพิ่นเอิ้นว่า สร้างความเพลิดเพลินให้กับเจ้าของเองเนาะพี่น้องเพิ่นว่านะก็พ่อแม่พี่น้องเฮาพร้อมแล้วเบิ่งแล้วก็ถือว่าคลายเครียดไปนำกันเนาะครับให้ความสุขความม่วนซื่นไปบ่ให้ถือสาหาความกันพี่น้องเนาะขอให้ฮักให้แพงกันว่าขึ้นฮอดกันฮักกันน้อยๆแต่ฮักโดนๆนานๆก็แล้วกันเนาะครับผมอ่ะอยู่ในบ้านหลังใหญ่หลังเดียวกันคือช่อง YouTube หรือว่าในโลกโซเชียลมีเดียทั่วโลกโลกาเพิ่นว่าขอฝากชื่อฝากเสียงไว้ในก็แล้วกันอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาท้ายนี่ก็ขออวยพรเนาะให้ เอฟ ซี ให้แฟนๆรายการของบ่าวอีสานทุกหม่องทุกบอนเนาะพี่ป้าน้าอาลูกเด็กเล็กแดงหรือว่าหนุ่มวัยรุ่นผู้สาวผู้บ่าวผู้เฒ่าผู้แก่หยังก็แล้วแต่เนาะขอให้มีอ่าอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะครับเนาะแล้วก็ประกอบกิจหยังต่างๆนี่ก็ให้สำเร็จผลเนาะสมความมุ่งมั่นปรารถนาสมความนึกคิดนะครับให้อ่าปังๆเพิ่นให้ปังๆสำเร็จสำเร็จทุกสิ่งอย่างก็แล้วกันเนาะอายุวรรณสุขะพละเนาะปฏิภาณธนสารสมบัติ <laughs> โอ้อวยพรมาเป็นพระบัดนี้เพิ่นว่า <laughs> นะพี่น้องเนาะอืมเพิ่นละคนก็กินข้าวอีกแล้วพี่น้องพุ่นทางพุ่นแต้มหน้าแต้มหลังเป่าผู้ผู้ว่าแม่นงูเห่าเป่าถือเป็นเป่าเสียงเป่าผู้พี่น้องเอ้ยอาจารย์แม่หรือว่าหมอลำบุญหล่นเพิ่นก็ได้เพิ่นนั่งหัวขวนบ่าวอีสานเตอะเตอะอยู่พุ่นอืมเอาแต่เช้าแต่เสี้ยวเพิ่นว่าเช้าแล้วล่ะเคี้ยวหมากว่าซั่นเช้าแล้วนั่งเคี้ยวบ่ได้ย่าง <laughs> เนาะพี่น้องเอ้าเอาซ้ำนี้ก็แล้วกันพ้อกันในคลิปต่อไปพี่น้องครับผมบ่าวอีสานพิณแคนฝากไว้ในใจพี่น้องสุผู้สุคนกันแล้วกันเด้อครับเด้อเอาสวัสดีครับนาน